พัดสิ อ่ะคู่หูคู่หา คู่หูคู่หา โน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 ไม่ควดบ่ควดบ่ควดอเล็กวิ่งอะไรน่ะ จูกระเป๋าจูขโมยกระเป๋าตังอเล็กซ์ จูเอากระเป๋าตังคืนให้พี่อเล็กจู
จู
เปิด
จูเป็นโจร จู
จูหายไปไหนไม่เห็นจูเลย จูหายอเล็กเห็นจูไหม ไหน <laughs> เอ้าหางไม่หางขึ้นมา
อ่างใครอะ
หางใครอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยจูจู <laughs> Jack Russell pop up จู pop up จู pop up มีอะไรคะอยู่ใต้ใบไม้รู้สึกว่ามีไม่รู้อะค่ะมีอะไรคะเอ้า <laughs> ไม่เห็นนะคะไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ อะไรเนี่ยอะไร อะไรนะคะเนี่ยน่ากลัวมากเลย อะไร อะไรเอ้า อะไรเนี่ย อะไร อะไร โอ้ Jack Russell จูจู
อะไรอะ
จูจูมาแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> จู ไอจู อุ้ยชอบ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 เลยจูจู
พี่จุชอบในบ้านครับพี่จุชอบอยู่ในบ้าน
มันชอบแอบ หมาชอบแอบ ชอบแอบในใบไม้ให้เราหา
ไม่ใช่อะไรอ่ะมันเหมือนผี
<laughs> พบเอา <laughs> Jack Russell
เจ๊กริเซล
กัชิคำจอย สามคำจอย